สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องทำไปวันชาแนลครับพี่น้อง วันนี้หาใส่ลอกกบอีกแล้วครับวันนี้ นี่ครับ หาหม่องใส่วันนี้ครับ นี่ทงไฮ่ทงนาก่อนครับ แต่วันนี้ก็สิฮกแน่ครับวันนี้ โอ้ย ทหาร ทหารก็มาเห่าอีก ทหารเนาะ ลองครับ ลองเบิ่งมาสิมีกบบ่ครับนี่ อยู่ไฮ่อยู่สวนครับวันนี้ มีในเหยื่อปลาดุก ปลาดุกครับวันนี้ครับ ฟักใส่ครับวันนี้ครับ มาลุ้นกันครับว่าสิถืกครับวันนี้ครับ ไปครับ ใส่กันครับ
หาแนวมาปิดลูก ไปลูกอะไรก็ได้ ยายคิดว่า
เบิ่งครับ นี่แหละครับ ใส่ครับ จะประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับ นี่หลังแรกครับนี่ วันนี้ใส่บ่หลายครับวันนี้ ใส่ประมาณจักสี่ห้าหลังครับ เพื่อหมานครับ เพื่อได้ต้มวันนี้ ลองครับ ลองมันครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนครับวันนี้ ว่าจะเป็นแนวไหนครับ ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับบาดนี้ มาครับบาด หลังที่สองครับบาด ใส่เหยื่อไปครับ เหยื่อปลาดุกครับ มันคาวดีครับปลาดุก ลองมันครับ ว่าสิถืกบ่ คือปลาเข็งบ่ครับ นี่ครับ สิใส่หม่องนี้แหละครับ นี่ หลังที่สองครับ เบิ่งครับ ใส่หม่องน้ำไหลแล้วครับ นี่หม่องให้น้ำมันห่วยครับ
ทางแน่นอนเลย
ไปครับ ไปหลังต่อไปครับบาดนี้ ครับ หลังที่สามครับบาด อาจจะมุมอยู่ครับ หลังที่สามครับบาด นี่ครับ เป็นแนวหลังที่สามนะครับ นี่ หมาเด้อ ที่เจ้าทาง ผู้เจ้าเขา นี่มาหากินมานี่ สิได้ต้มหรือสิได้ป่นบ่ ลงทุนเอาปลาดุกใส่ปะนี่ ครับ หม่องใส่ครับ ท้องนานะครับ ก็ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับบาดนี้ ครับ หลังที่สี่ครับบาด หาหม่องใส่กันยากอยู่ครับ ฮกครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่หลังที่สี่ครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันวันนี้ กบเต้นคือบ่เห็นมีกบเต้นเลยครับนี่ คือสิเป็นแนวไหนแล้วครับนี่ มันฮกครับ ย่านกบบ่อยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับนี่ กวดเป็นแปรน้อยนึงครับ เพื่อให้กบมาครับ ปกไหลกบว่าเขาครับ
ปิดแล้ว
นกหยาใส่เลย ไปครับ ไปหลังต่อไปครับบานนี้ อื่นกับมาลุ้นกันไหมครับอื่นว่าจะเป็นแนวไหนครับนี่ นะครับหมองไส้กันนะ ฝายนี่แหละครับนี่ เบิ้งครับสิมาลุ้นกันว่าจะได้ยักตัวครับอื่นใส่อยู่ประมาณ6-7หลังนี่แหละครับ สิเป็นเสี้ยนของเขาบ่ครับนี่เรามาใส่กบอีกรอบรอบสามครับนี่ รอบหนึ่งกับพ่อได้ต้มรอบสองกับพ่อได้ต้มครับรอบสามจะเป็นแนวใดครับบาน เดี๋ยวมาเบิ่งครับนี่ คือการใส่ ลอกกบครับ ว่าจะหมานบ่ บ่ได้ใส่ไปขายหรอกครับใส่เพื่อได้กินนะครับนี่ ไปครับ ไปแล้วครับมื้ออื่นกับมาลุ้นกันครับมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปมื้ออื่นเช้าให้เบิ่งครับว่าสิถือจักตัวบ่ครับนี่ใส่ประมาณ6-7หลังนี่แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ